สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอ อาร์ อาร์ Go Live ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ก็ราคาทองดีดพุ่งขึ้นมาทำไฮต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่คุณโดนัลด์ ทรัมป์เขาเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หรือคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนะครับ สิ่งที่เขาทำคืออะไรก็แรกๆเลยก็โอ้โหมียกเลิกกฎหมายหลายๆฉบับของคุณโจไบเดนนะครับ และที่สำคัญก็คือเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าเขาจะนำนโยบายขึ้นกำแพงภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศต่างๆเนี่ยที่เคยหาเสียงไว้เนี่ยจะนำกลับมาใช้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวันก่อนๆบอกเหมือนจะดีเลย์ให้จีนไปจะลดนู่นนี่นั่นให้จีนสุดท้ายบอกกลับมาขึ้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยนั่นหมายความว่าคนอเมริกันจะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น <laughs> ถ้าถ้ายังต้องใช้สินค้าชนิดนั้นอยู่นะ ซึ่งถ้าไม่มีทางเลือกที่จะผลิตในประเทศก็หรือต่อให้มีทางผลิตในประเทศก็ตาม นั่นหมายความว่าราคา สินค้าในประเทศน่าจะแพงขึ้นนั่นเอง เพราะภาษีมันสูงขึ้นอ่ะ เออ นะคนรับเข้ามาเขาก็ต้องทำยังไงอ่ะ เขาคงไม่ไม่เก็บไว้ให้เข้าเนื้อตัวเองอ่ะ เขาก็ต้องให้ ผลักภาระนี้ไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อซื้อสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆนั่นเอง อันนี้รวมไปถึงวัตถุดิบต่างๆที่นำเข้ามาผลิตสินค้าในประเทศสหรัฐเองด้วยนะ เออ นั่นก็หมายความว่าเงินเฟ้ออาจจะกลับมานะครับ แล้วก็ที่พยายามทำกันมาตลอดปีกว่าๆเนี่ยของแบงก์ชาติทั้งทั้งเฟดของสหรัฐแล้วก็แบบประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาหยุดชะงักได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อก็จากที่เคยไหลๆๆลงมาเนี่ยอาจจะเริ่มชะงักแหละ แล้วก็อาจจะดีดกลับมาก็ได้ เออ นั่นหมายความว่า เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้นะครับ ก็อาจจะคือเงินเฟ้อเนี่ยมันดีต่อทองคำก็จริงอะแต่ถ้าเรทมันแรงกว่าทองคำก็ขึ้นยากนะครับ เพราะเขาจะไปถือพันธบัตรอะไรแทนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเขามีแผนค่อนข้างชัดเจนว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าเงินเนี่ยจะออกจากส่วนหนึ่งจะออกจากทองไปเข้าพันธบัตร และอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลไปแบบเก็งกำไรในหุ้นหรือ asset อื่นๆที่มันน่าจะ ไหลไปตามอารมณ์ตลาดของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาพูดวันหนึ่งอย่างหนึ่งวันหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเออซึ่งทองบางทีมันมันมันช้าไปเออเพราะปล็อตมันใหญ่ไงมันใช้เงินเยอะเงินก็นักลงทุนบางส่วนก็อาจจะเอ๊ะย้ายจากทองมาเล่นของที่มันถูกกว่าแทนก็ได้นะครับแล้วก็น่าลุ้นกว่าอย่างเช่นเอ่อบริษัทในตลาดหุ้นต่างๆของสหรัฐนะที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายเนี่ยภาษีพวกนี้หรือนโยบายเทคหรือคริปโตต่างๆแทนนะครับอันนี้ก็คือดันทองแหละแต่ทองมันจะขึ้นแบบเนินๆนิดนึงหลังจากนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับสูงแบบนี้นะเออถึงบอกถึงเขาจะเริ่มลดมาแล้วแต่มันก็สูงอยู่นะสูงกว่าหลายๆประเทศด้วยนะครับนั่นหมายความว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะ แข็งค่าต่อเนื่องนะครับเนี่ยแนวโน้มตั้งแต่โอ้โหคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะเลือกตั้งตั้งแต่ข้างล่างนี้ก็แข็งค่าต่อเนื่องเลยตอนนี้อาจจะมีย่อลงมาบ้างผมคงย่อไม่เยอะยังเก่งก็ร้อยหกอ่ะเออลงมาก็อาจจะตันๆแล้วก็สมมติสัปดาห์หน้ามีประชุมเฟดด้วยนะธนาคารกลางสหรัฐถ้าเขาบอกเขายังคงดอกเบี้ยต่อเนี่ยเพื่อรับมือกับนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยดอลลาร์ก็มีสิทธิ์ดีดกลับแข็งขึ้นมาแล้วก็อาจจะมา sideway อยู่ในกรอบประมาณเนี่ยแถวร้อยห้าถึงร้อยสิบนี่แหละนะครับซึ่งจะทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นได้อย่างจำกัดนั่นเองนะครับอ่ะแวะมาดูเงินบาทเรานิดนึงต้องบอกว่าเงินบาทแข็งมากนะครับเทียบกับดอลลาร์เนี่ยในในกรอบระยะเวลาเดียวกันโอ้โหดูดอลลาร์พุ่งไปนะแต่เรา มาตันแค่สามสิบห้าเท่านั้นเองก็ไม่แน่ใจว่ามีการแทรกแซงจากแบงก์ชาติหรือเปล่านะครับหรือมีข่าวดีอะไรที่แบบคนทั่วๆไปอย่างเรายังยังไม่รู้หรือเปล่าถึงมีเงินลงทุนแบบเข้ามาซื้อเงินบาทกันแล้วทำให้บาทแข็งอยู่อย่างนี้นะครับก็อันเนี้ยอาจจะเป็นอีกปัจจัยกดดันสำหรับคนที่เล่นทองคำในประเทศนะครับทองคำบ้านเราอาจจะเห็น new high ยากหน่อยถ้า spot ไม่พุ่งแบบแบบทะลุแบบ new high ขึ้นไปจริงๆของเราก็คง new high ยากนะครับเพราะเงินบาทมันกดตรงนั้นเองทีนี้สมมติสัปดาห์หน้าเฟดเขาคงอัตราดอกเบี้ยก็เดาได้ว่าดอลลาร์น่าจะพลิกกลับมาแข็งค่าคือแล้วทองน่าจะโดนตบกลับลงมานะครับก็ของเราก็น่าจะแกว่ง sideway เป็นในลักษณะสามเหลี่ยมอันนี้เราพูดมานานแล้วว่าเนี่ยทรงของเรา เอ่อถ้าไม่มีประเด็นแรงๆเข้ามาไอ้ไอ้กระชอกนี้เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดต้นเดือนน่าจะเป็นกรณีอิสราเอลกับฮามาสนะถ้าจำจะไม่ผิดนะเออแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่อง เอ่อ เดี๋ยวนะตอนออกกลางแหละ แถวๆนั้นแหละเออนะตอนออกกลางกับรัสเซียนะมีสองประเด็นเนี่ยที่เข้ามาดันที่แบบให้ spot มันพุ่งแบบแรงแบบวุดวื้อบินวื้อขึ้นมานะครับแล้วเราก็พุ่งตามแล้วจากนั้นเราก็แบบย่อแบบพักฐานเลยเพราะบาทเราอ่อนนั่นเองนะครับก็น่าจะทรงเดียวกันแต่คราวนี้กรอบจะกว้างหน่อยนะครับก็เล็งๆว่าแถวๆ สี่หมื่นสองพันสองร้อย นะครับแล้วก็เนี่ยมาทยอยขายใครมีของอยู่ก็ทยอยขายทำกำไรเอาทุนออกมาบ้างนะครับเหลือแต่กำไรติดพอร์ตไว้แล้วสมมุติแบบมันทะลุผมว่าก็คงไม่ไกลอ่ะเออเดี๋ยวมันก็ย่อให้ซื้อมาอยู่ดีนะครับก็ใครยังไม่มีของรอย่อแล้วค่อยซื้อดีกว่าหรือถ้าจะซื้อจริงๆคือกรอบมันใกล้ๆกรอบบนแล้วอ่ะเออผมตีไปถึงผมตีให้ถึง สี่หมื่นห้าพัน เลยอ่ะ นะครับดังนั้นกรอบล่างมันอยู่ สี่หมื่นสองพัน ใช่ไหมตรงนี้มันอีกนิดเดียวมัน สี่หมื่นห้าพัน แล้วสมมุติว่าเราแบ่งเป็นโซนเป็นสามโซนแล้วก็ไม่ควรเข้าเอ่อเราอาจจะ กำเงินหนึ่งในสามเข้าตรงนี้เลยก็ได้ไปรอลุ้นขาย สี่หมื่นห้าพัน ส่วนเงินอีกสองก้อนที่เหลือเรามารอลุ้นข้างล่างดีกว่าเพราะเห็นอยู่ว่ามันเป็นกรอบเดี๋ยวมันก็กลับลงมานะครับส่วนประเด็นข่าวในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีอะไร แรงเท่าไหร่ผมว่าไม่แรงเท่าทรัมป์อ่ะเพราะว่าเราดูข่าวทรัมป์ดีกว่านะครับดังนั้นก็นักลงทุนนะอย่างที่บอกไปทั้งเก้าหกห้าและ spot นะครับเพราะว่าทยอยขายทำกำไรถ้ายังมีของอยู่ไม่มีของเข้าแค่เอ่อมันมันขึ้นอยู่ว่าคุณแบ่งแบ่งแบ่งมากี่โซนนะแต่อย่าเข้าหนึ่งในสามแล้วกันของโซนที่วางไว้นะครับแล้วก็มาลุ้นเทรดเนี่ยข้างบนกันนะเดี๋ยวเรามาดู spot นิดนึงนี่ก็ยังขาขึ้นต่อเนื่องนะครับจากประเด็นที่เนี่ยคุณโดนัลด์ ทรัมป์เขากำลังจะเข้าดำรงตำแหน่งแล้วก็ ส่งสัญญาณว่าจะนำนโยบาย เอ่อเรียกว่าอะไรค่อนข้างสุดโต่งของเขามาใช้นะครับแต่อย่างที่เห็นเนี่ยมันขึ้นมาบนบนและ indicator อะไรเนี่ยเห็นไหมทุกครั้งเลยที่มันขึ้นมายืนเหนือเดี๋ยวมันจะต้องมีแดงอันนี้ขึ้นมาแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันจะลากขึ้นไปได้ถึงอาจจะถึงหกสิบหรือเจ็ดสิบเลยก็ได้แต่ถึงแล้วอ่ะมันจะโดน take ก็ใกล้ๆแล้วถ้าใครคิดจะเข้าตรงนี้อย่างที่บอกเข้านิดเดียวพอแบบรีบเข้ารีบออกแบบวิ่งไปเก็บเหรียญกลางถนนเลยอ่ะเออแล้วก็ออกมารอซื้อตอนมันย่อมาทดสอบเส้นแนวโน้มอีกทีดีกว่าจะเห็นว่ามันก็เนี่ยพอทะลุขึ้นไปมันก็ย่อกลับลงมาทุกครั้งนะครับดังนั้นก็ใกล้แล้วใครจะเข้าอย่างที่บอกเข้านิดเดียวนะครับแล้วก็รอย่อกลับมาที่เส้นค่อยซื้อนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ เอ อาร์ อาร์ นะครับ